เยี่ยม ใส่เสียงใส่เสียง ดี เอาอีกลูกหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมบุญชูไต้เทียนเซิงนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานไปโดนนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ บรรยากาศในการซ้อมตะกร้อตอนแรงๆนะครับของนะครับ นักตะกร้อนะครับชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับ ที่ยังมีชีวิตรอดนะครับ จากการติดโควิดนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด แต่เราก็ยังซ้อมกันอยู่นะครับ ไปชมกันเลยครับว่ามีใครบ้าง
ครับผมคนแรกนะครับเจ้าดิวนะครับหนุ่มน้อยนะครับจากอุดรธานี นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นม สาม นะครับกำลังจะขึ้นม สี่ นะครับเรียนต่อที่โรงเรียนท่าขอนยางนะครับ นะครับภารกิจแรกก็คือให้เดาะนะครับซ้ายขวานะครับห้าร้อยครั้งนะครับห้าร้อยครั้งไม่ตกนะครับนี่คือเจ้าดิวนะครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับ ไปดูคนต่อไปนะครับที่เห็นหลังแวบๆนะครับ ใส่เสื้อบ้านไทยนะครับ ไปใส่หลังมันหันหน้าข้างในล่ะ เอ้าบักนี่ นี่นะครับ น้องเติ้ลนะครับ อยู่ชั้นม หนึ่ง นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นม หนึ่ง นะครับโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้น นะครับก็ห้าร้อยครั้งเหมือนกันนะครับคนนี้เพิ่งหัดเล่นนะครับทักษะพื้นฐานยังไม่ค่อยแน่นนะครับเท่าไหร่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับก็กำลังฝึกนะครับกำลังหัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็กำลังจะปั้นให้เป็นตัวเตะนะครับคนนี้เบอร์ห้านะครับน้องเติ้ลนะครับ อันนี้นะครับเสื้อแดงๆนี้จะเป็น มิ้นท์นะครับ เป็นผู้หญิงนะครับที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ น้องมิ้นท์นะครับอยู่ชั้นม สอง นะครับโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นนะครับจังหวัดอุดรนะครับเขตพื้นที่การศึกษาเขตสี่นะครับ เจ้ามิ้นนะครับก็ห้าร้อยเหมือนกันครับเล่นในตำแหน่งตัวเตะนะครับตอนนี้มีอยู่สามคนนะครับอีกสองคนเป็นประจำเดือนไม่ได้มานะครับคนนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูนะครับปืนใหญ่นะครับแห่งบ้านสร้างแป้นนะครับเจ้าต้องนะครับสูงร้อยแปดสิบสูงร้อยอะไรวะ ร้อยเจ็ดสิบนะครับชั้นม หนึ่ง นะครับเล่นในตำแหน่งตัวเสิร์ฟนะครับ ก็ หน้าตานะครับหล่อเหลาเอาการนะครับแต่ค่อนข้างพิเศษหน่อย นะครับค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับเจ้าต้องนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นม หนึ่ง นะครับ ก็ซ้อมระหว่างช่วงนี้นะครับก็โควิดไม่ค่อยมีรายการนะครับแต่เราก็ยังฝึกซ้อมฝึกฝนนะครับรอรายการนะครับ อีกคนนะครับ นะครับตัวเล็กๆนะครับแต่ใจใหญ่นะครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับเจ้าบิ๊กนะครับตัวยกนะครับบิ๊กตีนตะขอนะครับตัวนี้ก็ครับก็เป็นคนที่มีทักษะพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดเล่นในบ้านตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดไปแข่งที่อื่นนะครับค่อนข้างที่จะตื่นสนามนะครับ เจ้าบิ๊กนะครับก็ให้เดาะซ้ายขวาเหมือนกันนะครับห้าร้อยครั้งนะครับอีกคนนึงนะครับซุปเปอร์พลนะครับวันนี้นะครับไม่ได้ซ้อมนะครับเพราะว่าเตะหีโอ้ไม่ใช่นะครับเตะหินนะครับเตะหินนะครับตีนเล็บออกเลยนะครับก็ต้องพักก่อนนะครับก็เลยจะให้มาเป็นผู้ช่วยวันนี้นะครับ เอามาดูต่อไปนะครับว่าน้องๆเขานะครับจะเล่น ใน ภารกิจอะไรนะครับที่ผมกำลังจะมอบหมายให้นะครับก็มารอชมกันเลยครับ เอานะครับมาดูภารกิจที่สองนะครับที่ผมมอบหมายนะครับก็คือการนะครับ เล่นพื้นนะครับเตะอัดผนังนะครับให้มันกระดอนออกมานะครับเป็นการฝึกทักษะอีกอีกแบบนึงนะครับก็คือเราสามารถใช้ได้สองเท้าเลยนะครับเป็นการจำลองสถานการณ์จริงนะครับ นี่ก็คือเจ้าบิ๊กนะครับเล่นสองเท้าเนี่ย เล่นเท้าเดียวไรเออนะครับนี่ก็คือเจ้าบิ๊กนะครับตัวยกนะครับ เป็นอีกหนึ่งทักษะนะครับอย่าให้ตกไปเรื่อยๆนะครับไปชมคนอื่นๆกันนะครับ อันนี้เจ้าดิวนะครับ ยิงแห้งๆยิงแห้งๆยิงคอยหลายเออ เราจะทำอยู่แบบนี้นะครับก็ กำหนดไว้ให้เลยนะครับ ไม่ให้ตกนะครับห้าสิบครั้งนะครับห้าสิบครั้งไม่ให้ตกนะครับ เล่นแบบนี้เราจะได้พื้นนะครับที่ ชำนาญขึ้นนะครับได้พื้นที่ชำนาญขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ตั้งใจตั้งใจเออ ทุกคนต้องได้เล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคนเป็น step step ไปนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปเข้าคู่นะครับแต่ว่าเราก็จะเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับนี่ก็คือ เจ้าดิว ต่อไปนะครับไปดูเจ้าเติ้ลนะครับ แต่ละคนนะครับจะมีกำแพงใครกำแพงมันนะครับกำแพงนี่ก็ไม่จากไหนนะครับจากอาคารโรงเรียนนี่แหละครับ นะครับถอยออกมาอีกถอยออกมาอีกดึงออกมา ยิงไกลๆ ถอยออกมา เออ ก็จะเหมือนกันนะครับเล่นเหมือนกัน ถอยออกมายิงด้วยไกลพี่ยิงใกล้ อันนี้เจ้าเติ้ลนะครับแล้วก็อีกสองคนนะครับจะเป็นเจ้ามิ้น เดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ อันนี้จะเป็นเจ้ามิ้นกับเจ้าต้องนะครับมิ้นนะครับ ผู้หญิงก็ให้ทำเหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ให้ทำเหมือนกันนะครับผู้ชายทำแบบไหนผู้หญิงก็ทำเหมือนกันนะครับยิงแห้งๆยิงแห้งๆ ซ้ายขวาเปิดซ้ายเปิดขวาเอ๊ะขี่ไล่ไล่วะ ฮัดซ้ายขวาฮัดซ้ายขวาพร้อมยิงขวาเปิดซ้ายยิงซ้ายเปิดขวา ดึงเข้ามายิงเออ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับภารกิจที่สองนะครับก็ไปรอดูภารกิจที่สามนะครับว่าผมจะให้ทำอะไรนะครับเอาตั้งใจตั้งใจ เอานะครับมาดูภารกิจที่สามนะครับของวันนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับอ่าโต้คู่นะครับโดยยกสูงนะครับโต้คู่ยกสูงนะครับ ก็คือเป็นการฝึกนะครับพื้นฐานนะครับ ในการรับลูกแล้วก็เป็นการยกตะกร้อไปในตัวนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับไม่ตกนะครับ ยี่สิบนาทีไม่ตกใครตกนะครับจะได้ดันพื้นนะครับห้าครั้งนะครับใครที่ตกนะครับ นะครับเปิดซ้ายนะครับยกขวาเปิดขวายกซ้ายนะครับเราก็จะทำแบบนี้นะครับยี่สิบนาทีนะครับอันนี้ก็จะมีเจ้าดิวนะครับ เจ้าตองเจ้าบิ๊กนะครับ ปกติแล้วนักตะกร้อมีอยู่ทั้งหมดเก้าคนนะครับวันนี้ขาดไปมีแปดคนนะครับขาดไปสามขาดสองนะครับอีกคนหนึ่งนะครับเล็บออกนะครับเจ้าคนนั่งอยู่นั่นนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเจ้าต้นนะครับกับเจ้ามิ้น ต้นกับมิ้นนะครับ เราจะซ้อมจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์พักนะครับเสาร์อาทิตย์พักนะครับ ส่วนกลางวันก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับก็จะมีตีปิงปองบ้างนะครับ หาแหย่ไข่มดแดงบ้างนะครับกวนปูบ้างนะครับแล้วแต่วันนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กนะครับได้สร้างความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันนะครับให้รู้ใจกัน นะครับในแต่ละวันนะครับ จะเป็นเจ้ามิ้น นะครับ เจ้าเติ้ลนะครับ ส่วนเสื้อที่ใส่นี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับพี่ไทยโฟโต้นะครับพี่ไทยบ้านไทยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับภารกิจที่สามนะครับต่อไปไปดูภารกิจที่สี่กันเลยนะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ถ่ายปุ๊บแตกปั๊บเลยเอานะครับมาดูภารกิจที่ภารกิจที่อะไรวะ ที่สี่นะครับก็คือจะเป็นการยิงต่ำนะครับเล่นพื้นต่ำนะครับกระแทกแรงนะครับ ตรงไหนแตกเด้าพื้นเด้อ จะเป็นการเล่นพื้นต่ำนะครับสองหนึ่งนะครับ โอ้เอาลงไปลงไปเด้าพื้นโซ่ดูนะครับนี่นะครับแต่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเด้าพื้นโซ่นะครับ ยับเข้าหากันอีก จะหลายเทื่อปะนั่นโอ้ บิ๊กตินตะคอยแตกดูดูว่ะ นะครับอันนี้ก็จะเล่นประมาณยี่สิบนาทีเหมือนกันนะครับยี่สิบนาทีเหมือนกัน นะครับ อย่าให้เสียอย่าให้เสีย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับภารกิจที่สี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจที่ห้านะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับต่อไปจะเป็นภารกิจที่ห้านะครับก็จะเป็นการเตะนะครับการเตะนะครับโยนลูกให้ตัวยกเตะนะครับอ้าวมาดูกันเลยครับอ้าวเริ่ม เราจะฝึกแบบนี้ทุกวันนะครับวันละสามเข่งนะครับวันละสามเข่งนะครับ ก็จะมีการเตะการยกนะครับเตะเสร็จหมดเข่งหนึ่งแล้วก็จะมาเปลี่ยนตัวยกนะครับ จะต้องนะครับ ว่ายังไงลูกนี้โอ้โห ในนี่ครับซุปเปอร์ดิวนะครับตัวเตะนะครับที่ แตงแซงเอ้ย ยกสีไล่เลยวะ นี่นะครับเจ้ามิ้นนะครับมสองนะครับอนาคตไกล อันนี้ตัวเสิร์ฟนะครับเพิ่งมาให้หัดเตะนะครับ โอ้ยเตะกับบ่ถึก เย้ เอ็งเตะเสียไปนานไหมเอา มีไอ้มินเตะดีก็มูเอา ตั้งใจยกกันนี่ดูบิ๊ก บักเติ้ลมาเต้นของเขาไหมเติ้ล ว่าแล้ววะ อีเต้วะครับ ไอ้มินเต้เสียสองลูกหนึ่งนี่บักดิวเต้เสียห้าลูกแล้ว คือคือวะ อันนี้ไม่ใช่ภูตะวันนะครับเสื้อน้ำเงินนี่ครับ ภูอีสันนะครับ ตั้งใจยกเร็ว มีจุดหมายก็นี่ดูลูกยกนะ เตะไปได้แล้วยกนั่น นะครับนี่ก็คือภารกิจที่ห้านะครับเราจะเตะอยู่นี่นะครับสามเข่งนะครับอยู่สามเข่งนะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปภารกิจที่หกนะครับรอติดตามชมนะครับภารกิจที่หกได้เลยนะครับไปชมกันเลยครับ เอาเตะโซดู โอ้ยเตะออกเลย ไปรอชมภารกิจต่อไปนะครับจะเป็นการเปิดหัวนะครับสำหรับตัวที่เตะนะครับมาดูกันเลยครับภารกิจที่เจ็ดครับ เปิดออกมาให้ได้เปิดออกมาให้ได้ เอาตั้งใจเติมน้ำหนักเข้าไปสุพล เตะเลย อย่าไปเลือกเบี้ยงตัวเตะตัวเขามันทันไหมบ่ฮัดย้ำหนิงสิไปฮัดย้ำไหน อืม เร็วกว่านี้เร็ว หัวเปิดหัวก็จะสองเข่งนะครับแล้วก็จะมีเปิดเท้าด้วยนะครับ ฮัตเตะฮัตเตะเดี๋ยวฮัตเตะลูกไก่ลูกไก่เตะให้มัด อู้ชาอะไรบักห้าต้องไหม บ่พร้อมเลยเพื่อที่ออกตัวได้ลูกตกพอแห้งแล้ว แรงยังแรงยังอยู่ บ่มีความเข้าใจบ่มีความทีมเวิร์กทีมเวิร์กหยัง ย่อเขาท่าน เตะได้เตะได้ อยู่เอ้ยมึงหามาได้แล้วเด้อลูกจังสีเด้อ เอ้ย ตั้งหัวดีๆเบิ่งจังหวะแม่นๆเร็ว อีตองก็ออกตัวซ่าเนี่ยตอง ลูกตกมาแห้งเลยก็จ้อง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 เข้าไปเอา อือ เบิ่งละเล่นหำเมื่อนี้เล่นหำ เหลือยักลูกหัน เอาเจ็ดลูกเอาได้จักหาลูกลูกเอาแปดลูกให้มันได้หาลูกเอา หนึ่ง ฮึกเหิมก็นี่มั่นใจก็นี่ เออไปแล้วเดียวหัวนะ เอากลับขึ้นมาให้ได้บีบให้เจ้าของให้ได้ นี่จะเป็นการเปิดตัวกลางนะครับก็คือเจ้าต้องนะครับ เปิดลูกเสิร์ฟนะครับฝึกเปิดลูกเสิร์ฟ แล้วก็ตัวยกก็จะเป็นเจ้าบิ๊กนะครับตัวเตะก็จะเป็นเจ้ามิ้นนะครับเน้นเปิดนะครับเน้นเปิด ดันเข้าไปอีกบิ๊กดันให้มูเตะยังไง เร็ว แก้ไปเยี่ยม ขาจะตายขาจะตาย ตามลูกนี่ เออ เจ็บบ่ แก้ไป ดี ดี เยี่ยม เช็คมึงเนี่ยจะเขียวก้อนเน็ตเด้อ ดี ดี ละเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้บักบิ๊กนะ คนจะตีเขากลางไหนตีฉีกออกช่อง เออ เฮ็ดยังไงจะเอาได้แก้ดูลูกเนี่ยเวลาไปแข่งพ่อตลอดเลยลูก ลูกเข้าช่องเนี่ย ใช่ไหมห้องไม่ซื้อใช่นะ เออ เฮ้ยแตกง่ายหลาย สุพลใส่น้ำหนักกว่านี้สุพลหนักกว่านี้ ตีแห้งๆเลย อย่าถอยหลายยืนอยู่หั่นละ เยี่ยม ไม่ต้องถอยยืนเลย เยี่ยม ใส่เสียงใส่เสียง ดี เอาอีกลูกหนึ่ง ดี ของก็มาเบิดตักเทือเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก ดี อันนี้นะครับเป็นการเปิดของตัวยกนะครับ เจ้าบิ๊กนะครับ ยืดไปขันเจ้าของเก็บกับร้องเห็ดมันหลากหลายก็นั่นดู ตามตาม บังคับจังไดก็ได้อย่าให้ลูกล้น ตามให้ได้บิ๊กลูกนี่ถ้ามันแตกต้องตามทุกลูกเลย จะถอยหลายยืน จะถอยหลายจะถอยหลาย นี่ต้องตามได้ลูกนี่ วางแม่นๆวางให้เต็มตีน สุพล ตีจี้เลยเขาช่องนี่ปล่อยบักต้องแล้วตีจี้กับสีขวานี่ให้พยายามให้บักวิกเด่นในเลนซ้ายพร้อมแต่ว่าพยายามเน้นเน้นทั้งในสักสามลูกออกมานอกลูกหนึ่งหยอดลูกหนึ่งเป็นหาลูกต่อชุดเออ ลืม ให้ได้จะเอาอยู่ ซาซาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้น้องเขาตั้งรักก่อน มันเฝ้าโพดเร็วโพด ตามดิ ตามน้ำตามน้ำวิ่งน้ำ อย่าถอยหลายยินเลยเออยินอยู่เส้น อ่านเบิ้งเขาตีสามลูกแล้วลูกที่สี่เขาเป็นลูกออกข้างลูกที่ห้าเป็นลูกหยอด บิ๊กฮัดตามลูกบิ๊กอย่าปล่อยมันติดนิสัยขันมาตามลูกนะ มึงก็จะยืนเบิ้งยุงสั่นละเวลาลูกออกลูกแตกนะ ต้องฮัดตาม ตามไปก่อนได้ว่าได้ยังว่ากันอีกเท่านึง เยี่ยม เอาเฉพาะในเข่งพอเด้อเฉพาะในเข่งพอเด้อ ซาซา เนี่ย มาตามลูกอ่ะ ฮัดตามลูก ตามเตะได้ ดี เอาเอาอยู่ เยี่ยม อีกลูกหนึ่งยังไม่เดียวอีก เย้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกเสือบักย่าปืนใหญ่นะมีนักมีเบานะมีเคาะเนี่ย สู้ไปนั่นก็ใส่เสียง ไม่ต้องเร่งกัน
นะครับสำหรับการซ้อมเย็นวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่านะครับสภาพร่างกายของเด็กเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จำนวนคนที่มาซ้อมนะครับ และหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะให้เด็กนะครับ เล่นทีมนะครับสองสองนะครับ เดี่ยวกันบ้างนะครับ หรือว่าเป็นประเภททีม ทีมเดี่ยวนะครับสามสามนะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดทีมนะครับ แล้วก็รูปแบบของการเล่นในแต่ละวันนะครับ ที่ได้วางแผนไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ เด็กๆนะครับ ขอบคุณนะครับนะครับสำหรับหน้าตานะครับ เด็กๆก็จะประมาณนี้นะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับก็ สนุกมากนะครับ เอาขอบคุณหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ น้องๆนะครับ นักตะกร้อโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างแป้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ